สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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  เดี๋ยวแกะนี่นิดนึง <laughs> โอเควันนี้ก็ตกลงเจอแล้วครับไอตัว receiver ของไมโครโฟนมันไปหล่นอยู่ในปิกอัพ ไอรถที่ผมขับมาเนี่ยแหละครับก็หาทั้งคันเลยไม่เจอ ไม่รู้นึกยังไงฮะเพราะปกติถ้าหาของไม่เจอเนี่ยผมจะต้องบอกว่า ลองหาในจุดที่เราคาดไม่ถึงว่ามันจะอยู่ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอ้ใต้เบาะที่เรานั่งมันจะมีซอกเล็กๆอีกซอกน่าจะอยู่ตรงนั้นนะก็เมื่อวานลองเอามือคลำเข้าไปโป๊ะเจอชโยยูเรกา <laughs> เรียบร้อยก็วันนี้ก็มาพบปะมิรักแฟนเพลงด้วยความสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับวันนี้ก็มีรถไถเข้ามาตีนาอยู่ตรงนี้ก็มีเสียงปุ๊บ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 หน่อยก็อาจจะสร้างความรำคาญนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เมื่อเช้าเอาเริ่มจากเมื่อวานก่อนเมื่อวานพอดีว่าจะฉีดยาในบ้านให้แม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าขนหญ้าพวกเถาเลื้อยหญ้าพวกอะไรพวกเนี้ย ก็กะจะใช้กลูโฟซิเนตก็คว้าเครื่องมาโอ้โหเครื่องไม่เคยได้ใช้เลยเพราะปกติเราใช้แต่เครื่องตัดหญ้าไอ้เครื่องพ่นยาไม่ได้ใช้เลย สตาร์ทไม่ติดเมื่อวานเสียเวลาทั้งวันไปซ่อมเครื่องนะครับก็ไปเจอพี่เขา เป็นช่างเก่ามาจากปูนซีเมนต์ตานกอินทรีรับจ้างซ่อมเครื่องเก่งจริงๆโอ้พี่ก็ทำให้จนดึงนิดเดียวติดเลยชึ่งเลยก็ต้องขอบคุณพี่สมเกียรติมากนะครับโอ้เยี่ยมเลย นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้า ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ขัดความรู้สึกผมที่สุดเพราะปกติผมจะชอบตัด แต่วันนี้จำเป็นต้องฉีดแล้วเพราะว่าหญ้าที่บอกเนี่ยมันคือผักบุ้งนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อผักบุ้งมันเป็นเถาเลื้อยนะครับตัวที่เก่งผักบุ้งที่สุดนะครับ ก็คือ 2,4D 2,4D ไม่ว่าจะเป็นผงหรือเป็นน้ำตระกูล 2,4D นี่เก่งผักบุ้งมากปัญหาก็คือผักบุ้ง 2,4D เนี่ยตระกูล 2,4D เนี่ยนะครับ เขากำจัดหญ้าใบกว้างและเป็นพิษต่อหญ้าใบกว้างเพราะฉะนั้นกับทุเรียนเรามีปัญหาแน่นอนแค่กลิ่นผ่านมานะครับ 2,4D นี่ก็จะทำให้ใบทุเรียนเรามีปัญหาได้ทันทีเพราะฉะนั้นผมปัญหาของผมเลยเนี่ย ก็คือรอบผมเนี่ย นาข้าวทั้งนั้นซึ่งในนาข้าวเขาจะใช้ 2,4D ด้วยเป็นหลักเลยแล้ววันไหนถ้านาแถวๆนี้ฉีด 2,4D เนี่ยกลิ่นโชยมาผมจะสังเกตเลยว่าใบทุเรียนผมมีอาการทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ 2,4D ครับเราก็ไปใช้กลูโฟซิเนตเหมือนกับที่เราเคยแจ้งไปเมื่อ EP ก่อนว่ากลูโฟซิเนตเนี่ยฤทธิ์การฆ่าหญ้าเขาก็คล้ายๆกัมม็อกโซน ถ้าใครจำได้ในอดีตสมัยเมื่อ5ปี10ปีที่แล้วกัมม็อกโซนแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ให้ขายแล้วนะเป็น สารที่ห้ามนำเข้าแล้วก็ห้ามจัดจำหน่ายห้ามมีไว้ในครอบครองพิษร้ายแรงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโทษแรงด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าสารตัวหนึ่งที่มันมาทดแทนได้ก็คือกลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะฮะซึ่งกลูโฟซิเนตแอมโมเนียการออกฤทธิ์จะดีกว่ากลุ่มพาราควอตหรือว่ากัมม็อกโซนก็คือว่าเขาจะสามารถแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อได้ลึกกว่า ในขณะที่ พาราควอตหรือว่ากัมม็อกโซนเนี่ยเขาเกิดสภาพคือสัมผัสตายเขาใช้ burn แต่ว่ากลูโฟซิเนตแอมโมเนียเนี่ยก็จะใช้แทรกซึมและเข้าไปทำลายกลไกของคลอโรฟิลก็คือการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นตัวกลูโฟซิเนตเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าเราจะใช้ความปลอดภัยไม่ได้เราใช้คำว่า เป็นพิษต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมค่อนข้างต่ำใช้แบบนี้นะครับ ก็กลูโฟซิเนตเนี่ยนะครับข้อดีของเขาก็คือเขาไม่เลือกน้ำจะว่าน้ำขุ่นน้ำข้นน้ำใสน้ำตะกอนดินน้ำอะไรเขาใช้ได้หมดฉี่เรายังใช้ได้เลยครับเอาฉี่ผสมแล้วฉี่ก็ตายครับไม่รู้ตายเพราะฉี่หรือตายเพราะยา <laughs> นะครับตายฮะตายกลูโฟซิเนตแล้วข้อดีอันที่2คือตายไวฉีดวันนี้พรุ่งนี้เหลืองละนะครับข้อดีอันที่3นะครับก็คือเมื่อเขาตกลงไปในดินเขาจะไม่ได้สะสมอยู่ในดินเขาจะถูกจุลินทรีย์แล้วก็อนุภาคของดินเนี่ยยึดไว้แล้วก็สลายตัวเพราะฉะนั้นการตกค้างในดินและสภาพแวดล้อมตัวนี้ค่อนข้างถือว่าน้อยมากนะครับก็จัดว่าเป็นยาปลอดภัยแล้วก็ความเป็นพิษต่อคน LD50 เขาเนี่ยสูงมาก LD50 สูง LD50 หมายถึงอย่างไร L ก็คือ lethal แปลว่าความเป็นพิษ D ก็คือ dose lethal dose หมายถึง อัตรา ของยาตัวนี้ที่ทำให้หนูทดลอง100ตัวตายไป50ตัว ถ้าใส่นิดเดียวแล้วหนูตาย50ตัวเนี่ยแสดงว่ายาตัวนี้แรงมัน LD50 จะต่ำและ LD50 ต่ำเนี่ยพิษสูงมันจะกลับกันนะฮะ LD50 สูง พิษจะต่ำไอ้ตัวนี้หลักพันฮะ LD50 เขาหลักพันไม่รู้กี่พันจำไม่ได้แล้วนานแล้วโอ้กลูโฟซิเนตเนี่ย LD50 เขาค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นความเป็นพิษ ต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เลยโดยเฉพาะสัตว์อ่ะเพราะว่าเขาทดลองกับหนูหนูก็คือเป็นตัวแทนของคนเนื่องจากว่าเขามีเลือดสีแดงใช้ปอดหายใจมีกระดูกสันหลัง อะไรอ่ะคือกลไกในร่างกายเขาค่อนข้างใกล้เคียงกับคนเขาเลยเรียกว่าหนูทดลองไม่ว่าจะเป็นยาคนยาสัตว์ยาพืชยาอะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้หนูทดลองในความเป็นพิษ นะฮะก็จับหนู100ตัวใส่ไปแล้วสเปรย์ยาเข้าไป สเปรย์ยาเข้าไปโหดเหมือนกันนะ ถ้าหนูตาย50ตัวเนี่ยและอีก50ตัวรอดเนี่ยแสดงว่า อันนี้แหละคือค่า LD50 นะครับตัวนี้ LD50 ค่อนข้างสูงมันพิษต่อคนต่ำวันนี้เราจะฉีดผักบุ้งนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะสัมผัสตายเวลาเราฉีดยาเข้าไปโดนใบสมมติที่เป็นใบทุเรียนนะฮะนี่ใบทุเรียนแป้นๆอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเราฉีดโดนแค่ครึ่งใบเนี่ยนะครับเราฉีดโดนแค่ครึ่งใบเนี่ยมันก็จะไหม้แค่ครึ่งใบมันจะต่างกับไกลโฟเซตถ้าไกลโฟเซตโดนครึ่งใบมันจะวิ่งเข้าทั้งใบวิ่ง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 ลงราก ลงรากเสร็จถ้ามันมากพอมันทำลายต้นถ้ามันไม่มากพออีกกิ่งนี่ทั้งกิ่งเนี่ยโอ้กว่าจะฟื้นนานนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของกลูโฟซิเนตในการแทรกซึมก็คือเขาแทรกซึมไปได้แค่นี้เขาก็จะอยู่แค่นี้ไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาจะไม่รบกวน เนื่องจากว่าตัวเขาก็กลิ่นน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการฉีดถ้ามีกลิ่นก็จะไม่รบกวนพืชประธานวันนี้ก็เอาไอตัวกลูโฟซิเนตแอมโมเนียเนี่ยในอัตราที่ผมใช้เนี่ยนะครับอัตราจะอยู่ประมาณ 80 ซีซีเข้มนิดหนึ่ง 80 ซีซีต่อน้ำ 5 ลิตร โดยใช้ knapsack knapsack ก็คือแบบนี้ครับ knapsack นะครับ ก็เอาตัว knapsack เนี่ยเป็นตัวฉีด เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้เครื่อง เครื่องเนี่ยเมื่อกี้เราใช้ในพื้นที่รกร้างว่างเปล่าในบ้าน แต่ว่าตัว knapsack เนี่ยเราจะใช้เนื่องจากว่าเราต้องการสเปรย์เฉพาะจุดและไม่ต้องการให้ละอองเขาฟุ้งไปมาก เพราะฉะนั้นตัว knapsack เนี่ยมันจะค่อนข้าง safety แต่ปัญหาคือก็ผสมบ่อยเดินบ่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รักน้องทุเรียนเขาก็อยากให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้ก็มาร่วมฉลองการหา receiver ของไมโครโฟนเจอด้วยการช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่เกษตรเป็นเรื่องสนุก ขอให้ทุกท่านทำเกษตรอย่างสนุกและมีความสุข สวัสดีครับ